สวัสดีค่ะ วันนี้ครูกันหรือพลอยปวีร์ที่ดินสวยวิวเขานะคะ วันนี้ก็มาที่ที่ของโครงการเป็นโครงการอีกโครงการหนึ่งของสุขธนาวิวค่ะ สุขธนาวิวเฟสสี่นะคะ ก็อยู่ที่ตำบลพลับพลาไชยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะครูกันก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งโครงการนะคะเป็นโครงการล่าสุดนี้นะคะ ก็เปิดจองแล้วเช่นเดียวกันอยู่ที่ตำบลพลับพลาไชยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมพื้นที่กันด้านในนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะก็จริงๆแล้วในพื้นที่ที่เรา มาให้ชมเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นที่ที่ไร่นะคะ แล้วก็เอามาจัดสรรปันส่วนแบ่งให้เป็นแปลงเล็กๆนะคะ ย่อยออกไปเพื่อที่จะให้จับต้องกันได้ง่าย แล้วก็มา ครอบครองแล้วก็สร้างบ้านเรือนได้อย่างง่ายๆนะคะ วิวข้างหลังนี้นะคะ เป็นอีกแปลงหนึ่งในโครงการซึ่งมีบ่ออยู่ข้างหลังนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเป็นอย่างไรแล้วก็ดู location รอบๆกันค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในด้วยกันเลยนะคะ วันนี้นะคะครูกันพามาอยู่ที่โครงการสุขธนาวิวเฟสสี่นะคะสำหรับวันนี้เรามาเอาใจท่านที่ชอบพื้นที่ที่อยู่ชายเขานะคะแต่นี้ไม่ได้อยู่ติดเขามากจนเกินไปนะคะ แต่ว่าเป็นวิวภูเขานะคะ ห่างเขาห่างภูเขาก็น่าจะหนึ่ง หนึ่งกิโลเมตรไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรนะคะ ที่แปลงนี้เป็น location ภูเขาจริงๆเลยนะคะ อันนี้คือเป็น location รอบๆที่แปลงนี้นะคะ โครงการนี้ก็ผ่านการจัดโครงการเข้ามาอีกมากมายนะคะ ซึ่งอยู่ในชุมชนนะคะ ชุมชนของต่างจังหวัดก็จะเป็นอยู่ในพื้นที่ใครพื้นที่มันเนาะอ่าก็ให้ ท่านผู้ชมต้องเข้าใจในเรื่องของการอยู่ในชุมชนของต่างจังหวัดด้วยนะคะ วันนี้ครูกันหรือพลอยปวีร์ที่ดินสวยวิวเขาก็พามาที่สุขธนาวิวเฟสสี่ครั้งหนึ่งนะคะ อ่าเดี๋ยวจะพาไปดู ด้านในค่ะ ตอนนี้ครูกันก็ยืนอยู่บนขอบบ่อในแปลงของเรานะคะ แล้วก็ให้ดู location รอบๆของเราก่อนสำหรับท่านใดที่กำลังต้องการที่ที่ได้บรรยากาศวิวภูเขานะคะ แล้วก็มีน้ำมีไฟนะคะ โครงการสุขธนาวิวเฟสสี่ของเราเนี้ยค่ะ ก็พร้อมที่จะให้ท่านได้มาเป็นเจ้าของเลยนะคะ ปรับพื้นที่ให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนใน แปลง หนึ่งนะคะ ในโครงการเราอยู่แปลงแรกๆเลยค่ะเนี่ยก็จะมีบ่อให้แบบนี้นะคะ ก็มีพืชผักผลไม้มีกล้วย แล้วก็มี ดอกไม้สวยงามค่ะ ไว้ให้ท่าน ท่านใดที่จับจองที่แปลงนี้ก็จะได้ สิ่งที่เห็นเลยนะคะ บ่อนี้เราก็มาปูผ้ายางปูผ้าใบเอานะคะ ก็ เก็บกักน้ำไว้ ยามที่เราต้องการใช้ ในเรื่องของพืชผักหรือทำสวนเล็กๆน้อยๆได้ค่ะ ลืมกดติดตามกด แชร์ให้กับครูกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ การรายงานพื้นที่สวยๆจะได้ไปถึงมือท่านเร็วที่สุดนะคะ ขอฝากไว้ด้วยค่ะ ค่ะครูกันต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเป็นลูกค้าที่น่ารักแล้วก็เป็นผู้ชมที่น่ารักนะคะ มีข้อเสนอ